โอเคครับ วันนี้เป็นวันที่ฝนตกนะ เดี๋ยวผมจะผมจะรีบเคลียร์ที่สวนแล้วก็ไปตกปลากันครับ เอาไว้ไปทำ bundle นะ ถึงพี่แดงฉันอยากจะเตือนเธอว่างาน Stardew Valley Fair จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ อย่าลืมนำวัตถุดิบของเธอ เก้า อย่างสำหรับตั้งร้านแสดงสินค้าจำไว้นะ งานเริ่มเวลา เก้าโมงเช้าที่ Town Square แล้วเจอกันนายกเทสมอนตีเลวิส มีภารกิจครับ เอ่อ ไข่เจียวเรื่องชื่อของกัสกับ ต้องการแมลงเนื้อแมลงฉ่ำๆ งั้นผมจะรับเป็นเนื้อแมลงแล้วกันฮะ
จากนั้นเราก็ออกไปตกปลาเพื่อเอาไปทำ bundle ต่อครับ
โอเค ได้มาหนึ่งตัว อ่า ได้แล้วครับ Red Snapper โอเค ไหลที่เถอะ โอเค ได้ปลาไหลมาแล้วครับ ได้เลยแฮะ โอเค ได้ Ghost Fish มาแล้วครับ เราไป
พอได้ปลาครบแล้วผมก็เอาไปเติมที่คอมมูครับ แต่ว่ายังเหลือปลาหนึ่งตัว นั่นก็คือเจ้าวอลอายนั่นเองครับ ซึ่งมันจะต้องจับตอนเที่ยงคืนที่แม่น้ำบนภูเขาครับ
Bundle Complete อ่า ได้ Warp Totem ฮะ แล้วก็เติมปลาผีเข้าไปครับ bundle ปลาพิเศษ Bundle Complete แล้วฮะ โอ้ ได้อาหารมาอีกแล้ว อันนี้เหลือแค่ Walleye ตัวสุดท้าย ได้เฉยเลย
แต่ว่าเพราะว่าในคืนนี้ผมไม่มีเวลาที่จะเอาไปเติมคอมมูแล้วครับ ผมก็เลยต้องมานอนก่อน ค่อยไปเติมในวันถัดไป
โอเคครับ วันที่ เจ็ดสิบเอ็ด เราทำเงินไปทั้งหมด เจ็ดพัน เลยนะครับผม โอ้เยี่ยมเลยแฮะ ไปต่อกันครับ เจ็ดสิบสอง เอ๊ะ อ่ะพี่แดงอรุณสวัสดิ์จ้า ว่าไงครับ ว่าอย่างใด ดูเหมือนเธอจะไปได้ดีนะ ฟาร์มดูดีมากเลยอ่ะ อุ้ยนี่จะมาจีบถึงหน้าบ้านเลยเหรอ <laughs> แถมเธอก็อยู่ได้สักพักแล้วฉันคิดว่าเธอคงจะมีผ้าอยู่บ้างแล้วใช่ไหมอ๋อ งั้นรู้หรือเปล่าว่าเธอสามารถใช้ผ้าพวกนั้นมาตัดเย็บให้เป็นเสื้อผ้าได้นะ ที่เธอต้องใช้คือจักรเย็บผ้า และฉันก็มีอยู่หนึ่งคันพอดีที่บ้าน อุ้ยจะให้เราไปเย็บที่บ้านเหรอ มาเย็บผ้าได้ตามสบายเลยนะ จะใช้ตอนไหนก็ได้ อืม คุณสามารถใช้จากเย็บผ้าของเอมิลี่ได้แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปเย็บผ้าที่บ้านนะ วิธีการเย็บผ้าก็คือเธอจะต้องมีผ้าหนึ่งผืนกับอะไรก็ได้ อีกอย่างลองเย็บมันแล้วก็คอยดูว่าเสื้อจะออกมาในรูปแบบไหน
และในวันนี้ข้าวโพดของเราก็โตเต็มที่แล้วครับ และอีกอย่างก็คือในวันนี้มีอีเวนต์ Stardew Valley Fair นั่นเองครับ
อ่าร้านค้าครับ เฮ้ย มีดาว ดาวคืออะไร อ๋อใช้ดาวในการแลกของรางวัลโอ้ Star Drop ว้าวตัวชิ้น เอาแล้วไงครับ เอาแล้วไง เราสักสองพันไหมสักสองพันไหมเนาะเท่า ผมว่าสีเขียว ยังไงก็สีเขียว นี่ เฮ้ย เฮ้ย เขียวนะ yes
แล้วผมก็ได้ไปเล่นเกมตกปลาครับ
แต่เราไม่ได้เอาเบ็ดตกปลามาด้วยดิทำไงอ๋อมีให้เหรอ โอเค โอเค มาเหอะ ก็แค่การตกปลา ชิวๆ นี่ไง perfect โอเค อือฮึจำนวนปลาที่ได้หก ว้าว รางวัลเหรียญดวงดาวเจ็ดร้อยยี่สิบเหรียญ
และก็มีแวะไปยิงเป้าด้วยครับ แต่ว่าได้คะแนนมาไม่ค่อยเยอะ ผมก็เลยเล่นเกมตกปลาหาคะแนนครับ
เข้าเป้าไม่ครบแฮะ ได้เก้าสิบโอ้ ใช้เลยฮะ Star Drop let's go คุณพบ Star Drop จิตใจของคุณคิดถึงแต่เค้กระดับความสูงสุดของคุณเพิ่มขึ้นแล้วอ๋อของผมดูเลยครับดูเลยครับผมเนี่ยดีที่สุดแล้วครับไม่มีใครเอ่อเทียบเท่าผมได้แล้วฟังผลตัดสินได้ที่เทศมนตรีเลวิสว่าไงครับคุณลุงยินดีด้วยเธอชนะได้รางวัลที่หนึ่งด้วยคะแนนรวมหนึ่งร้อยหนึ่งคะแนนโอ้นี่คือแบบเกินใช่ไหมคะแนนเราเกินใช่ไหมแบบดีเกินอะไรอย่างงี้ร้อยหนึ่งเลยแน่นอนว่าเราจะไปเดิมพันก่อนได้ก็คือได้จบเลยผมจะปิดตาเอาไว้ นั่นไง เออ
จากนั้นก็กลับสู่วันปกติ ผมเอาของไปเติมที่คอมมูก่อนที่จะโยนตัวเข้าไปนอนครับ
บูม Bundle complete ครับ ว้าว ได้ที่เลี้ยงผึ้งมาครับ โอเค เรือนกระจก เรือนกระจก โอ้ ที่จริงถ้าเราเก็บมาเราก็ได้แล้วนะครับ ตั้งแต่คืนนี้นะ แต่ว่าเราดันเล่นตัวไง Let's go ครับ ในวันที่ เจ็ดสิบสอง เราทำเงินไปได้ทั้งหมด โอ้ เจ็ดพัน go นะฮะ โอเค ไปต่อกัน เจ็ดสิบสาม
และวันนี้ผมก็ตัดสินใจที่จะเก็บพวกฟักทองได้แหละครับ
ขอร้องละ สีทอง สีทองแค่อันเดียว เออ เออ ให้สอง ให้สาม ให้สี่ ให้ห้า ให้หก ทำไมเราไม่เก็บตั้งแต่เมื่อวานวะ โอเค เราเอาปลาตัวนี้ยัดเข้าไปก่อน ที่จริงอันนี้ก็เสร็จแล้วทุกคน <laughs> แต่ว่า เออ เศร้า ได้โกลลิง โอเค เรือนกระจกได้แล้วฮะ Let's go Bundle complete แล้ว โอ้เย่ ได้ถังหมักเพิ่มอ่ะ พวกเรามีความสุขที่ได้ช่วยเหลือ อย่างไรมันก็ไม่ใช่บ้านของเรา ทำไมอ่ะ ทำไม สวัสดีอเล็กซ์ เฮ้ย อยากจะถามอะไรหน่อย คิดว่าสาวๆชอบทรงผมของฉันปะ สภาพยังกับเหมือนเชลา ถ้าคนเป็นเพื่อนกันอ่ะ มันต้องตอบคำนี้ นี่เลย เออ คงใช่ เธออิจฉาที่ฉันดูดีมากสินะ โอ้โห อเล็กซ์ ไม่เจ็บชิบหายเลย ทำไมเป็นคนอย่างนี้
แล้วก็มาแลกตั๋วความดีครับ ก่อนที่จะไปเคลียร์สวน
ว้าว ว้าว ได้เจ้านี่มาครับ เพิ่มประสบการณ์บางส่วน
แล้วก็ไปนอนฮะ
ใช่ นี่ไง จูนิโมมาแล้วครับ <gasps> มีแรคคูนด้วย โอ้ฝนตกครับ วันที่ เจ็ดสิบสาม เราได้การทำฟาร์มเลเวลเก้านะฮะ เราก็ได้ Iridium Sprinkler มานะครับ แล้วก็ Seed Maker โอ้ อันนี้ อันนี้ดีเลย สงสัยเราต้องไปหา Iridium แล้วฮะ วันนี้ทำเงินไปได้ ห้าพัน นะครับ โอเค ไปต่อกัน เจ็ดสิบสี่
วันนี้ผมไปซื้อต้นกล้าเพื่อไปปลูกในเรือนกระจกครับ
ต้นส้มมีแล้ว
จากนั้นผมก็ออกเดินทางไปที่ทะเลทรายเพื่อไปซื้อเจ้า star fruit มาปลูกเหมือนกันครับ
ซื้อ star fruit หน่อย
แต่ก่อนที่จะกลับมาปลูกผมก็ลงเหมืองก่อนฮะ
ไม่ สูญเสียไอเทมไปสองชิ้นจากกระเป๋า แล้วก็โดนคิดเงินไปหกร้อย แบล็คเบอร์รี่กับกระดูก โอเค ไม่เป็นไร
แล้วผมก็ไปปลูกเจ้า star fruit ก่อนที่จะเข้านอนครับ
และในวันที่ เจ็ดสิบสี่ เราก็ทำเงินไปทั้งหมด ห้าพันห้าร้อย โอเคครับ ไปต่อกัน เจ็ดสิบห้า
วันนี้มีจดหมายเข้ามาครับจากแคโรไลน์เขาต้องการฟักทองจากเราครับ ผมก็เลยเอาฟักทองไปส่งให้เขาก่อนแล้วครับ
เอ้า เดินสวนกันเฉย
แล้วก็ไปลงเหมืองกันครับทั้งวันเลย
วันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ฝนตกฟ้าร้อง ฟ้าผ่า หรือว่าอะไร อุ๊ย ไม้ล้มฮะ มีลมกันโชกแรงตลอดทั้งคืน อู้ และวันที่ เจ็ดสิบห้า เราก็ทำเงินไปทั้งหมด ห้าพันเจ็ดร้อย ครับ โอเค ไปต่อกัน เจ็ดสิบหก
วันนี้ผมเอา artifact มาเปิดครับ แล้วก็เราได้เจ้าตุ๊กตาโบราณมาครับ ผมก็เลยเอาไปที่ชั้นหนึ่งร้อยเพื่อโยนมันลงในน้ำลาวาครับ
โยนลงไป <laughs> เราได้มาละ Far Away Stone โอเค วันที่เจ็ดสิบหก เราก็ทำเงินไปได้ทั้งหมด สามพัน เอง โอเคครับ ไปต่อ เจ็ดสิบเจ็ด
ในวันที่ เจ็ดสิบเจ็ด วันนี้ก็เป็นวันที่เรารู้แล้วครับว่าที่มีลมกันโชกมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
บอกว่าลมพัดแรง ต้นไม้หักเลยอะ ต้นไม้เก่าจากเราไปแล้ว ยังไงก็ตามด้วยเนื้อไม้แข็งจำนวนร้อยชิ้นจะซ่อมให้มันกลับมาได้
วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่าการตัดไม้ครับ
โอเค วันที่เจ็ดสิบเจ็ด เราทำเงินไปได้ทั้งหมด ห้าพันสี่ร้อย ครับ ไปฮะ ต่อกัน เจ็ดสิบแปด
ในวันนี้คุณยายให้กระถางเรามาครับ กระถางนี้สามารถปลูกพืชได้ทุกฤดูครับ รวมทั้งคุณยายยังให้วิธีคราฟเจ้ากระถางนี้มาด้วยครับ จากนั้นผมก็ออกไปลงเหมืองหัวกะโหลกเพื่อรับคำท้าของมิสเตอร์ฉีครับ
เงินก้อนโต อยากจะรู้ว่าโตแค่ไหน นั่นไง โอเค ได้แล้ว อยากจะรู้ว่ามันแค่ไหน ไปฮะ นอนกัน วันนี้วันที่ เจ็ดสิบแปด นะฮะ เราทำเงินไปได้ทั้งหมด สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ โก ไปฮะ เจ็ดสิบเก้า โอ้ ให้มันหมื่นโก ฉันประทับใจมาก ขอให้สนุกกับรางวัลของคุณ หมื่นโกเลยนะ
วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่าการจัดการสวนแล้วก็ปลูกผักเพิ่มครับ
วันที่ เจ็ดสิบเก้า เราทำเงินไปได้ทั้งหมด ห้าพัน ซื้อไอ้นี่ที่
ในวันนี้ผมได้ซื้อสูตรคราฟกล่องขนาดใหญ่มาจากโรบินครับ แล้วก็ให้เขาสร้างเล้าไก่ให้เราเพิ่มครับ จากนั้นผมก็ออกไปลงเหมืองกันต่อครับ
โอ้ย อืม ครับ วันที่ แปดสิบ เราทำเงินไปทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อย
โอเคครับ Stardew Valley เราก็เดินทางมาถึงวันที่ แปดสิบ แล้วนะครับ ผมก็ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม บ๊ายบายครับผม